เลยถาดทองพี่หลิน
ใช่ มันแพงมาก
มันแพงเนาะ
ก็คือคุ้มแล้ว เพราะว่ามันแปดพันมั้งกินกี่ถาดอะ
ใช่ โหน่าจะเป็นสิบ
โอ้โห ซาดิสมาก
<laughs> กินเป็นสิบคือเอาให้คุ้มอ่ะคือวันนั้นนะพี่หลินถ้าเกิดว่าไม่ได้แบบบริษัทนะไม่มีทางจ่ายเองอ่ะเพราะมันแพงมาก
อ่า อืมอืม
คือรู้สึกว่าทริปแบบเนี้ยอยากให้เพื่อนเราอ่ะได้อยู่ด้วยอ่ะ
อ่า
คนที่สนิทอ่ะ
คือเวลาทำงานมันก็ต้องแบบว่าใช้ชีวิตด้วยเนาะ คืองานอ่ะมันต้องมี potential คือถ้าเกิดงานอ่ะมันเจ๋งอ่ะ
อืม
เงินอ่ะมันต้องได้เยอะเที่ยวมันต้องได้เที่ยว
อืม
มรดกมันต้องมีได้ คือถ้าเกิดงานที่มันไม่เจ๋งอ่ะ เงินมันก็จะน้อยถูกปะเออ ซึ่งถามว่าวันเนี้ยตามได้เงินเท่าไหร่ล่ะ
โอ้โห
เดือนนึงกี่แสน คือจริงๆอ่ะ Nuviv Nulegend เนี่ยมันมันเป็นอาชีพที่มันโคตรเจ๋ง คือมันสามารถทำเป็นพาร์ทไทม์ได้ไง มันไม่จำเป็นที่จะต้องทำเป็นแบบว่าเป็นงานหลัก
อืม
เราสามารถทำอะไรก็ได้ แต่ว่าเราเอาไอ้เนี้ยเป็นอีกกระเป๋าหนึ่งของเรา แต่เผลอๆเนี่ยไองานหลักสมมติเราได้อยู่ประมาณเดือนละเจ็ดแปดหมื่น แต่ไองานเสริมอาจจะได้อยู่เดือนละล้านหนึ่งก็ได้ ถ้าเราทำเป็นไง ซึ่งพี่อ่ะออกแบบ Millionaire Project ออกมา พี่อ่ะกะจะช่วยคนใน Millionaire Project อ่ะให้ได้เดือนละล้านนะเออตามต้องเข้าใจคอนเซ็ปต์ Millionaire Project ก่อน คอนเซ็ปต์ Millionaire Project อ่ะชื่อบอกอยู่แล้วว่าเงินล้าน
อืมค่ะ
ถูกปะ พี่ต้องการจะให้เขาอ่ะมีรายได้เดือนละเจ็ดหลัก ไม่ใช่ยอดขายแต่เป็นกำไรสุทธิ
อืม
อ่า นั่นหมายความว่าสิ่งที่เขาจะต้องมีอ่ะคือยอดขายเขาต้องเยอะ ถูกปะโครงสร้างของบริษัทเขาต้องแน่น แต่ประเด็นคือเพื่อนตาหลายๆคนทำไม่เป็นพี่รู้พี่ได้คุย
อืม
แต่พี่จะช่วยทั้งหมด
โอ้โห
ไม่ต้องกังวล เพราะอะไรพี่ก็มีทีมของพี่ พี่ช่วยเพื่อนๆตาลได้แน่นอน แต่ประเด็นก็คือว่าเขาต้องตั้งใจนะ อ่า ถ้าเกิดเขาตั้งใจ
อืม
สามสี่ เดือนน่ะ พี่ว่าได้เห็นแสนสองแสนต้องมี แล้วไม่เกินหนึ่งปีรายได้หลักล้านจะเป็นของเขา
อืม
ทำเป็นเสริมนะ ไม่ได้ทำเป็นหลักนะ เออ แล้วเรื่องเที่ยวต่างประเทศที่เราจะไปกันอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราก็จะเหมือนแบบเขาเรียกว่ามีความสุขไปด้วย ทำงานไปด้วย balance ชีวิตไปด้วย เนี่ยแหละก็คือโปรเจกต์ที่เรากำลังจะทำกัน
อืม
เป็นไง
นี่แหละคืออยากให้เพื่อนเข้าเลย
เอออ่า
<laughs> อยากรวย
เออ เอาแบบนั้นแหละ โอเคสู้ๆ
โอเคขอบคุณค่ะ